ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่
centara sonrisa ศรีราชาค่ะ
เย้วันนี้เราพาน้องเอสเธอร์มาเล่น สวนน้ำที่โรงแรมมีสวนน้ำมี kidsclub เหมาะสำหรับเด็กๆเยอะแยะเลย
ใช่แล้วก็คือทุกวันศุกร์กับวันเสาร์นะคะทางโรงแรมก็คือจะมีพิเศษก็คือจะเป็นปาร์ตี้โฟมให้กับน้องๆจะเป็น
กี่โมงกี่โมง
4:30 ถึง 5:30 นะคะ
เดี๋ยว 4:30เราจะพา เพื่อนๆไปดู ปาร์ตี้โฟมของเด็กๆกันโอเคไปแต่งตัวไปแต่งตัวแล้ว
A few moments later.
เฮ้ย พร้อมไหม พร้อมไหมเอาเลยลุย ไปเลยเร็วไปเร็วไปเร็วไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินไปเลยไปเลยไปเลย อะไรนะ มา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  ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินอึ๊บ ลงเลยลงเลยเร็ว ย่า หนาวไหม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  เร็วเร็วลงมาเร็วลงมาเร็ว ลงมาเร็วลงมาเร็ว อึ๊บ เย้อ่ะ swimming โชว์หน่อยเรา ปิ้ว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  มานี่มามามาตามป๊าป๊ามา ตามป๊าป๊ามา เย้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปเร็ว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  เย้ เย้ เออ อันนี้อะไรอันนี้เห็ดทำไมเห็ดมีน้ำอ่ะไอ้เจ้า ฮะ ทำไมเห็ดมีน้ำอ่ะ ฮะ ทำไมเห็ดมีน้ำอ่ะ ทำไมเห็ดถึงมีน้ำอ่ะ <laughs> หนาวไหมหนาวไหม หนาวเหรอ ไป running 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 เร็ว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 โอ้ ไม่ต้องกลัวลงเลยไม่ต้องกลัว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เย้ ฮะ กี้ลงมาเล่นกับลูกเร็ว เย้ ดังเงียว ไอเธอเป็นไร ไอเธอเป็นไรบอก ไหนดูซิเจ็บตา นี่เอาน้ำตรงนี้เอาน้ำตรงนี้เอาน้ำจากมัดจากเห็ดนี่ น้ำจากเห็ดนี่ ไอเธอมาดูมังกรนี่มังกรนี่มาดูนี่นี่ มังกรพ่นน้ำนี่เร็วเห็นไหมมีแต่มังกรพ่นไฟนะอันนี้มังกรพ่นน้ำ เด้อปืน หันได้ไหมหันไม่ได้เหรอ หันได้ไหมนี่มานี่มานี่มานี่ มานี่หันได้ไหมนี่ถ้ายิงมายิงมาแล้วยิงกับป๋านี่ ว้า เออ ปิ้วปิ้วปิ้ว เธอไปเล่นอันนู้นป๊าเล่นอันนี้ อันนี้หมุนไม่ได้แล้ว อันนี้หมุนไม่ได้แล้วปิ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 ้ว ปิ้ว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 ยิงให้โดนดิยิงให้โดนดิยิงให้โดนดิยิงให้โดน ยิงให้โดนดิวิว ปิ้ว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  ไอ้เธอยิงให้โดนดิไอ้เธอยิงให้โดนป๊าป๊าดิ ยิงให้โดนป๊าป๊าดิ ตายแล้ว เป็นกัปตันเหรอไอ้เธอเป็นกัปตันเหรอหมุนหน่อยกัปตันเหรอ กัปตัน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  กัปตันหมุนหมุนหมุนบังคับเรือกัปตันบังคับเรือ กลัวอะไรอะฮะ กลัวอะไร กลัวอะไร กลัวเหรอ กลัวเหรอ ว่างแล้วว่างแล้วว่างแล้วเร็วเร็วว่างแล้วว่างแล้วเร็ว มา Are you ready? Let's go! ตูมเย้ วันมอวันมอวันมอ วู้ เก้ เจอ เจอเจอ เอา เย่ One more time. One more. ไอ้เธอมายืนตรงนี้ เร็วมารอน้ำจากข้างบนเนี่ยมารอน้ำจากถ้วยศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มารอน้ำจากถ้วยศักดิ์สิทธิ์ข้างบนเนี่ยลงมา ไม่แสบ เอเธอร์ทำอะไรอ่ะ เอเธอร์ทำอะไรอ่ะวายเอเธอร์ทำอะไรอ่ะ วาย วายทำอะไรอ่ะทำอะไร กินไม่ได้นะโอเค ว้าย เพิ่มพลังจากเห็ดเหรอเพิ่มพลังจากเห็ดเหรอ strong ไหม strong ไหม so strong ทำไง โอ้ โหลุยทุกอันเลยเหรอ ว้าว Swimming swimming ตีขาตีขาโอ้โหโอ้โหโอ้โห มาม่าพาเอเธอร์ไปยืนใต้นั้นหน่อยเร็ว ใต้จอกศักดิ์สิทธิ์หน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้ท่าอะไรอ่ะ อันนี้ท่าอะไรอ่ะโอ้โห ดึงดึง ดึงดึง อร่อยไหม <laughs> อร่อยทั้งนั้น อุ้ย ฟองมาแล้วเจ้าฟองมาแล้ว มาอันนี้โซนผู้ใหญ่มาเลยลงไหมเธอลงไหม ไม่ลงเหรอ เธอหนูกินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
แล้วก็กินอะไรคะ
นะกินอะไรอ่ะ อร่อยไหม อร่อยไหม ไหนดูสิเอามาดูซิกินอะไรโอ้ ยา นี่อันนี้ก็โซนผู้ใหญ่นะครับมีสระน้ำเด็กอยู่ตรงนี้ด้วย วันนี้คนค่อนข้างเยอะหน่อยนี่ตรงนี้ก็เล่นน้ำได้นี่ ลงไหม ไม่ลงเนาะ ไปเธอไปเล่นสระเด็กกัน ไปเธอไปเล่นสระเด็กกันแล้ว เธอมีน้ำพุด้วย น้ำพุเห็นไหม บุ๋ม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 เห็นไหมไปดูไปดูนี่ไปดูดู บุ๋ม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  อ่ะเธอกินน้ำหน่อยอ่ะหนูกินน้ำหน่อย วันมอวันมอ ดูนี่ดูที่ดูที่บุ๋ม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  อันนี้อะไรน้ำพุเหรอใช่น้ำพุป่ะ นอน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  นอนแล้วเออ บุ้ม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 
อะไรนะคะ
บุ้ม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  นวดเหรอนวดเหรอนวดนวดนวด นวด นอนนวด มันเป็นที่นอนนวดเนี่ย มันอันนี้หนุนหัว อันนี้หนุนหัวเอามาม้านอนมาม้านอนเดี๋ยวจับผมให้เดี๋ยวจับผมให้ อันนี้เขาให้นอนมาสาดเธอนอนนวด นอนนอนได้นอนได้ นอนเดี๋ยวเธอลองดู <laughs> นี่ อุ้ยน้ำก็ใช้ได้เลยนะ เฮ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ <laughs> เย้นอนนี่เธอมา โอ้ สบายมาก มานอนนี่มาเธอมานอนกับป้า เย้ นี่มานอนกับป้าดิ เย้ เธอชูสองนิ้วด้วยชูสองนิ้วด้วยเย้ เย้ มามามานอนนี่มามานอนข้างๆนี่
ป๊าป๊าไปนอนด้วย
มามานอนข้างๆนี่ เย้ นอนนอนนอนนวดนอนนวด นอนนวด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 
ไม่ดึงไปแล้วโฟม
ดึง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  เฮ้ยไปดูปาร์ตี้โฟมดีกว่าไป
ไปเร็วไปเร็ว
เราไปดูปาร์ตี้โฟมกันดีกว่าปาร์ตี้โฟมมาแล้วไป ฮะ ไฮไลท์ของที่นี่นะครับ 4:30 มาแล้ว ที่เด็กๆรอคอยปาร์ตี้โฟม เอเธอร์อยู่ไหน น้องเอเธอร์อยู่ไหน เอเธอร์ เอเธอร์ เอเธอร์หนูไม่เข้าไปอ่ะ ไปเร็วบับเบิ้ลดู มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เร็วไปชวนใบบัวออกมาเร็วค่ะ
เอา bubble เอา bubble มาทาเห็ดเร็ว bubble ใส่เห็ด วัยรุ่นยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้มหน่อย bye bye ก่อน bye bye หน่อยเอ เอเธอร์เอเธอร์ เอเธอร์ดูพี่เขานี่เอเธอร์หนูดูพี่เขานี่ พี่ดูพี่เขานี่เห็นไหม เห็นป่ะจมไปแล้วจมไปแล้วเห็นป่ะ แล้วดูพี่เขานี่ นี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออเอาดิเอาดิ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จมไปแล้วจมไปแล้วจมไปแล้ว ไปพักก่อนไหมเดี๋ยวมาใหม่ เอเธอร์แกล้งกับป๊าทำไม ป๊าป๊ามองไม่เห็นแล้ว เอเธอร์แกล้งกับป๊าทำไม ป๊าป๊ามองไม่เห็นแล้ว เงี้ยว ไปดูไปล้างน้ำไปล้างน้ำเงี้ยว
เอเธอร์ยิ้มสิคะ เอเธอร์บอก เอเธอร์ เอเธอร์
เงี้ยว เฮ้ยระวังตกนะระวังตกนะ ระวังตกนะ โอ้โหระวังตกนะ เกาะได้เหรอ
A few moments later.
มา อันนี้ก็มา kidsclub นะครับมาเอเธอร์มาเร็วไป
เรียนทำพิซซ่าไหม
อ๋อจะเรียนทำพิซซ่าเหรอ
เอเธอร์ do you want to make pizza?
Open แล้วเหรอไม่เล่นแล้วจะเล่นเหรอเล่นไม่ได้แล้วไป เร็ว เอเธอร์ทางนี้มาเราทำพิซซ่าทางนี้ลง ไปเดี๋ยวเราไปทำพิซซ่ากันโอเค เดี๋ยวเอเธอร์ทำพิซซ่าเนาะโอเคก็มีกิจกรรมให้ทำพิซซ่า อันนี้ก็จ่ายเพิ่ม100 บาทนะครับถาด150 บาทถาดเล็ก นี่ติดต่อได้ที่ข้างหน้า kidsclub ได้เลย เอเธอร์ทำเป็นไหมพิซซ่าทำเป็นไหม นี่ ว้าว อะไรนะ โอ้ ว้ายยังอย่าเพิ่งกินจะเย็นเย็นอันนี้มันซอสพิซซ่าเดี๋ยวไว้ทาแป้งนะ เดี๋ยวเราแป้งมาก่อน นี่ ว้าว
ตักแล้วก็เขี่ย
โอเค อ่า คุณแม่ train หน่อย มาม่า train เอสเธอร์หน่อย
ไปทั่วๆเลยนะคะ
โอ้โห ไง step การทามืออาชีพไหม เอสเธอร์ทำเป็นเหรอ เอสเธอร์เคยทำแล้วเนาะ นี
ตรงนี้ด้วยค่ะเนี่ยว่างๆอยู่เลยค่ะ
่
สวยไหมคะ ทำได้เลยค่ะ วางแบบนี้นะคะวางเรียงเหมือนหนูระบายสีเลยค่ะ วางเลยค่ะ วางให้ทั่วแผ่นเลยนะคะ
วางให้หมดเลยค่ะ
หนูชอบกินอะไรวาง นี่เลยค่ะ สับปะรดกินไหมคะ ใส่เยอะๆเลยนะ โอเค
อันนี้พิซซ่าหน้าอะไรเนี่ย โอ้โห
สับปะรดใส่ไหมคะ วางเลยค่ะลูก ให้ชีสเยอะเลยจะได้คุมได้ วางเลยค่ะ
ชีส
ก็เอาชีสคุม พี่ทำให้ดูก่อนโอเคทำอย่างนี้นะคะโรยให้ทั่วเลยนะคะ ใช่โรยเลยค่ะนั่นแหละค่ะเชฟน็อตโรยเลยโอเคเอาเลยพี่ให้เยอะเลยโรยข้างๆด้วย โอเคค่ะใส่เลยค่ะใส่ให้หมดเลยนะโอเคค่ะโอเค
เอาหมดเลยค่ะ
หมูกรอบเอากรอบๆไหมคะ
เอากรอบๆไหม
อบกรอบๆไหมคะโอเค อันนี้ใส่ให้หมดพี่ขออนุญาตอบก่อนนะคะเดี๋ยวอันนี้ before โอเคพี่อบให้ก่อนนะคะ
นี่เดี๋ยวเรามารอพิซซ่าของน้องเอเธอร์นะครับกำลังอบอยู่นะครับ นี่ ร้อนนะร้อนนะร้อนนะถอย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 ไปนั่งรอไปนั่งรอไปนั่งรอ
A few moments later.
มาแล้ว พิซซ่าร้อนๆจากเตาครับของน้องเอเธอร์ นี่
อันนี้ใช่ฝีมือหนูไหมคะ
ใช่ไหมใช่เอเธอร์ทำไหม
ใช่ไหม
<laughs> โอเค
อันนี้ให้หนูหั่น8หรือหั่น4ดีคะ
หั่นสี่ก็ได้ครับ นี่ไหนพี่เขาหั่นให้นะ
เอเธอร์ทำแบบนี้เร็ว
น่ากินมาก
ใส่กล่องให้นะคะเอาซอสมะเขือเทศกี่ซองดีคะ
โอเค ซองเดียวก็ได้ครับ
ได้
สองเหรอ อันนี้ของมาม่าใช่ไหม <laughs> โอเค เสร็จแล้วแพ็คเรียบร้อยโอเคขอบคุณครับ ต่อด้วย kidsclub เลยเตอร์พร้อมยัง Are you ready? ลุย Let's go ไป นี่ มี kidsclub ให้น้องๆเล่นด้วยนะครับ เธออยากดูการ์ตูนเหรอ <laughs> มีการ์ตูนด้วยเห็นไหม มีเพื่อนด้วยเต็มเลย เพิ่มสไลเดอร์ลงมาเร็วมาสไลเดอร์ด้านบนลงมาเร็ว ไปแล้ว เย้ เร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว โอเคโอเค มานี่มานี่ โอ้ยโอ้ยชนกันเลย ปิ้วเร็วเจอลงมา อ๋อรอเพื่อนรอเพื่อน ด้วยเจอระวังระวังระวัง เตอร์เตอร์บอกว่าขอดูลูกบอลหน่อยนี่ โอ้โห นี่ตรงนี้ก็เป็น E zone นะ8 ขวบ8 ขวบ 8 ขวบขึ้นไป E zone ก็จะมีเกมให้เล่น VR หลายๆอย่าง VR หลายๆอย่าง มีเกมให้เล่นด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่ด้านในจะเป็นอย่างนี้ครับผม จะมีเกมต่างๆให้เล่นด้วย เด็ก8 ขวบขึ้นไป นี่ VR ล้ำล้ำล้ำ นี่เป็นโต๊ะ บอลเนี่ยบอล โอ้กิจกรรมเยอะครับ คลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอลาไปก่อนเนาะ คลิปต่อไปพวกเราจะไปที่ไหนกันอีกน้องเอเธอร์จะพาไปไหน กดไลค์ กดแชร์กดติดตามน้องเอเธอร์ไว้ด้วยนะครับคลิปนี้เรา bye bye ส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บ
เธอบอกเพื่อนๆกดติดตามเร็ว
โอเค